สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพามาเดินตลาดสามชุกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยว่ามีอะไรซื้อมีอะไรกินบ้าง ไปกันเลย
ตลาดสามชุก ตลาดที่มีความเป็นมา 100 ปีอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งในอดีตสามชุกคือแหล่งที่มีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติ ทั้งไทย จีน มอญ และอื่นๆ แลกเปลี่ยน และซื้อสินค้ากัน สองข้างทางจะเป็นตลาดขายของกินของใช้ เป็นชุมชนที่อยู่กันมาตั้งแต่เดิม โดยมีแม่น้ำท่าจีนอยู่รอบ ตลาดสามชุกเป็นห้องแถวไม้ริมแม่น้ำท่าจีนตั้งอยู่ในอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ในอดีตตลาดสามชุกเป็นย่านการค้าสำคัญและเป็นแหล่งชุมชนของชาวไทยเชื้อสายจีน จึงทำให้ที่นี่มีรากฐานทางวัฒนธรรมที่หลากหลาย ร้านในตลาดสามชุกจะเริ่มทยอยเปิดกันตั้งแต่ 7-8 โมงเช้า และปิดเอาตอนประมาณ 5-6 โมงเย็น
จุดเด่นของตลาดสามชุก ตลาดที่เต็มไปด้วยสินค้ามากมายทั้งอาหาร งานหัตถกรรม และสินค้าโบราณ จุดเด่นของตลาดสามชุกคือบรรยากาศของเรือนไม้เก่าแก่เรียงเป็นแถวยาว เสียงตะโกนเรียกลูกค้าให้ซื้อหาคือเสน่ห์
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปที่ตลาดสามชุกไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ